เมื่อวันอาทิตย์ที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ พิธีกรรมงานบุญตั้งแต่ภาคเช้า เวลา 10 นาฬิกา สาธุชนได้พร้อมใจกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร จากนั้นร่วมกันตักบาตรเพื่อสืบสานอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธ พร้อมทั้งร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ณ หอฉันคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง วัดพระธรรมกายนางาโน่ จากนั้นร่วมกันปฏิบัติธรรมพร้อมกับผู้มีบุญทั่วโลกครับ โดยมีการถ่ายทอดสัญญาณจากทางสถานี GBN จากนั้นท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ประกอบพิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัชนะครับ โดยมีกัลยาณมิตรสุนิสาทาเคชิเงะ กัลยาณมิตรศรีสวัยการะเกต กัลยาณมิตรวันสิดา กัตธัญกร เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นก็ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมในกองบุญต่างๆ รับชมประมวลภาพการสร้างบารมีของผู้มีบุญสหวาระเดือนคล้ายเดือนเกิดมิถุนายน จากนั้นคณะท่านเจ้าภาพผู้มีเดือนคล้ายเดือนเกิดนะครับในเดือนมิถุนายนได้รับของขวัญที่ระลึกจากท่านประธานสงฆ์ บรรยากาศภายในงานก็เต็มไปด้วยความปลื้มปีติใจนะครับ ที่ทุกท่านได้มารวมกันสั่งสมบุญกุศล ก่อนที่ทุกท่านจะเดินทางนะครับไปปล่อยปลาที่แม่น้ำจิกุมะ นำมาซึ่งความปลาบปลื้มปีติใจนะครับ เพราะว่าการให้ชีวิตก็ถือได้ว่าเป็นการต่อชีวิตของตนเองด้วย นอกจากนี้มีการได้รับฟังปกิณกธรรมนะครับ เป็นธรรมะที่จะนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวัน ซึ่งบรรยากาศนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการหล่อหลอม กิจกรรมที่ทำให้ยอดนักสร้างบารมีได้มีโอกาสนะครับ อาศัยบุญในการรวมกัน แล้วก็จะได้เป็นการรวมใจกัน ในการสั่งสมบุญกุศลเป็นหมู่คณะนั่นเองครับ